สวัสดีครับ เหล่านักลงทุนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ghost Gamble
เบิล
เบิล
อยู่กับผมสอนรามตามมารวย
ผมเสียกรร้อนเงินครับ
และผมเต่าเต้ยบันเต็งครับผม
พวกเราสามคนครับจะมาแจกทีเด็ดที่คิดว่าเข้าชัวร์ให้ฟังทุกวันเพราะฉะนั้นฟังให้ดีครับ ก่อนเข้าเรื่องฝากไว้ด้วยกับ แอท ยูฟ่าคลับ แปดแปด ตัวจริงที่นักลงทุนมั่นใจ แอดไลน์ไปเลยครับที่ แอท ยูฟ่าคลับ แปดแปด เดี๋ยวคู่แรกจะให้เสี่ยกรเข้าเรื่องก่อนเลย
คู่สองทุ่มนะคู่แรกของเรา ระหว่างเบลเยียมพบกับโมร็อกโก ซึ่งราคาตอนนี้เบลเยียมต่อครึ่งลูก
ราคาลูกผู้ชาย
และด้วยฟอร์ม
อืม
ใช่ราคาลูกผู้ชายวัดวัดกันไปเลย ด้วยฟอร์มนัดแรกคิดว่าเบลเยียมเล่นไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าถือว่าเอาตัวรอดไปได้ ส่วนโมร็อกโกนี่ไงเสมอกับโครเอเชียมาศูนย์ศูนย์
ใช่
เสมอแบบจืดชืดก็คือสามารถยันความเก๋าของโครเอเชียไว้ได้เหมือนกัน
เอาตัวรอดมาได้เหมือนกัน
อืมแต่ผมคิดว่าด้วยเบลเยียมอ่ะคงไม่อยากเหนื่อยนัดสามอ่ะน่าจะน่าจะเฉือนเฉือนเอาชนะไปได้ยังไงไม่มีเสมอคิดว่าเบลเยียมยังไงก็ชนะเพื่อจะให้จบจบไปเลย
ใช่ เพราะ ต้องเอาชัวร์ถูกต้อง ถ้าชนะก็คือหกคะแนน
ใช่จบจบไปเลยได้เล่นสบายนัดสามชี้ไปเลยครับว่าต่อเบลเยียมครึ่งลูก
ถูกทาง อ่า ต่อไปให้เต่าเต้ยว่าคู่ต่อไป
คู่ห้าทุ่ม
มาที่คู่ห้าทุ่มนะครับ โครเอเชียประกบคู่กับแคนาดา ราคาเปิดที่โครเอเชียเป็นฝ่ายต่อปอครับผม โครเอเชียเนี่ยจากนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับโมร็อกโกมาอย่างจืดชืด
อืม
แต่ด้วยชื่อชั้นความเก๋าความเขี้ยว
ด้วยตัวของนักเตะ
ใช่ คือเขายังมีสูงอยู่ แม้แต่อย่างเดยันลอบเลนอายุก็ไม่น้อยแล้วนะ
อืม
ก็ยังติด
อ่า
เพราะถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทางโครเอเชียอยู่ดี อ่า จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ย อ่า จะอยู่ที่ฝั่งของแคนาดามากกว่าครับ เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่แคนาดาเจอกับเบลเยียม แคนาดามองในมุมผมอะแทบจะเล่นดีกว่าเบลเยียมด้วยซ้ำ
อืม ใช่
ถูก
แต่ด้วยความที่แคนาดาเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างโฉงฉางพอสมควร จุดเปลี่ยนเนี่ยถ้าเขาไปเข้าหนักหรือว่าโดนใบเหลืองจนถึงขั้นใบแดงเนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมต้องมาแน่นอน
อืม
แล้วยิ่งโครเอเชียที่มีนักดูดเท้าอย่างลูก้าโมดริชอย่างเงี้ย
อืม
ค่อนข้างจะเสี่ยง แล้วผมมองว่าด้วยที่โครเอเชียเนี่ยเสมอกับโมร็อกโกมานัดแรกเนี่ยแบ่งแต้มกันหนึ่งหนึ่งอ่ะมันยังไม่น่าอุ่นใจเท่าไหร่ สู้เอาชนะนัดเนี่ยให้ได้เพื่อกอดความสบายใจไว้ดีกว่า เต่าเต้ยชี้เลยว่าโครเอเชียต่อปออยู่ไหว
อ่า
เอ
สวยอยู่โครเอเชียก็สวย ปิดท้ายที่คู่ตีสองครับ สเปนดวลกับเยอรมันครับ สเปนเป็นฝ่ายต่อเยอรมันปอ คู่นี้เนี่ย สเปนครับแมตช์แรกเรียกว่าถล่มหมูเลย เจ็ดศูนย์ คอสตาริกาถล่มแบบเละเทะยิงกันไส้แตก
อืม
เห็นชัดครับว่าความอืมความเขาเรียกอะไรความหลากหลายและความดุดันของเหล่าดาวรุ่งเปดี้
เรียกว่าคนละชั้นกันเลย
กาบี้
ตอเลสกาบี้เขาเรียกว่าสำรองเนี่ยก็จี๊ดนะไม่ได้ไม่จี๊ดเรียกว่า
จี๊ดจี๊ดมาก
เรียกว่า เรียกว่าเป็นกระทิงหนุ่มเลยอะ
แน่นๆเลยแหละ
ชุดเนี้ย
ส่วนทางกับเยอรมันครับที่แมตช์แรกเนี่ยพลาดท่าแพ้ญี่ปุ่นมาหนึ่งต่อสองซึ่งผมว่ารูปเกมเยอรมันอาจจะดีกว่าแต่คู่นั้นผมก็มองไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะก็คือมองว่าเยอรมันเนี่ยไอกองหน้าที่บอกอ่ะมันเป็นปัญหาจริงๆกองหน้าที่ขาดตัวคมเนี่ย
อืม จบไม่ได้เนาะ
จบไม่ได้ก็เลยต่อปอเนี่ยไม่ต้องคิดมากครับสเปนด้วยความมั่นใจเขาน่าจะเฉือนเอาชนะเยอรมันไปได้และเข้ารอบต่อไปอย่างใสๆเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้อยู่ต่อสเปนดีที่สุดครับ
เรียกว่าออกกันทั้งสามคู่
เอาอีกแล้วเหรอ
อืม
เอาอีกแล้ว
สามต่ออีกแล้ว triple ต่อมาอีกแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าสามคู่ที่พวกเราให้ไปมีอะไรกันบ้างอ่ะคู่แรกเบลเยียมเจอกับโมร็อกโก
คู่แรก โมร็อกโกเสียกรให้เบลเยียมครึ่งลูกครับผม
อ่า เต่าเต้ยว่าไง
เอาเต้ยว่าไง
ไม่สวนครับ
ตามกันไป
ตามอีกแล้ว
ทางเดียวกันนะไม่ขืนเหมือนกันถ้างั้นสอนรามก็ขอตามไปด้วยครึ่งลูกน่าจะสวยใส
อ่า
อ่า
ขึ้นรถไป
ขึ้นรถไปด้วยกันเออ แล้วก็ต่อไปคู่โครเอเชียเจอกับแคนาดาโครเอเชียต่อปอเต่าเต้ยว่า
ยืนโครเอเชียครับผม
ให้ต่อโครเอเชียเหมือนกัน
อ่า
เสียกรขอต่างได้ปะเสียกรขอต่างได้
ส่วนเสียก่อนว่าไง
อืม
ปะ
ได้เห็นต่างได้
ก็ดูดูจากฟอร์มนัดแรกอ่ะแคนาดาถือว่าเล่นเล่นดีอ่ะ
ใช่ มีทรงเลยแหละ
ใช่เล่นดีมีทรง คิดว่า เอาเสมอได้อะคิดว่าเสมอโครเอเชียได้
อืมคิดว่าแบ่งแต้มไม่แพ้ก็คือน่าจะกินครึ่ง
คิดว่างั้นใช่คิดว่าแบ่งแต้ม ได้ใช่ครับ
อ่าส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าโครเอเชียเก๋ากว่าครับและน่าจะเบียดเฉือนได้อย่างที่เต่าเต้ยบอกไว้อะก็เชื่อเต่าเต้ยไปคู่นี้
อ่า
อ่า
ขอบคุณครับพี่สอนราม
คู่สุดท้ายครับผมมองว่าสเปนต่อเยอรมันปอผมมองว่าสเปนชนะครับให้ต่อสเปนไปได้เลยเต่าเต้ยว่าไง
เดี๋ยวก่อนว่าก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเสียกรก่อน
ได้
เสียกรคิดว่าสเปนแหละเยอรมันไม่ไหวแล้วเป็นอินซีเท่าไปแล้วตอนนี้สเปนเป็น
เนอะมัน มันไม่ใช่อินซีเล็กแล้วอะ
ใช่มันอินซีเท่าไปแล้วอ่ะสเปนนี่กระทิงหนุ่ม
สดกว่าเยอะ
คึกคะนองจัดไปชนะแน่นอน
ปิดท้ายที่เต่าเต้ย
เอาเต้ย
คือ คู่เนี้ย ไม่ขวางสเปนเลย ขนาดเคเลอร์นาบาสที่ว่าเก่าๆอ่ะ
เหนียวเหนียวอ่ะ
อืม สเปน
รอบเจ็ดลูก
ยิงตรงกรอบเจ็ด <laughs> ยิงตรงกรอบเจ็ดเป็นประตูหกไอเด็กพวกนี้มันเหมือนแบบมันกำลังบ้าคลั่งอ่ะเป็นกระทิงกระทิงเปลี่ยวกระทิงหนุ่มที่เปลี่ยวมาก อ่าอยากจะระเบิดฟอร์มออกมาแบบเต็มขั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ขวางครับตามไปสเปนด้วย
เรียกว่าทางเดียวกันหมดเลยอีกแล้วอีกแล้วต้องบอกว่าใช้คำนี้
อีกแล้ว
อีกแล้วแต่ มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่เราเห็นสามตัวตรงกันแล้วมันเข้าทั้งสามตัว ซึ่งมองว่าวันนี้
ไม่วัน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 นี้ไม่หมดนะ
อ๋อเออว่ะโทษทีโทษที
วันนี้สองส่วนแคนาดาคู่หนึ่ง
ลืมลืมลืมแคนาดา
อืม
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มั่นใจว่าสองคู่ที่ให้ไปสามตัวเหมือนกันเนี่ย น่าจะเป็นวันนี้แหละที่เราให้สามตัวเหมือนกันเข้าทั้งสองสองทีม ก็คือเบลเยียมกับสเปน
อืม
อ่ะ
อืม
ว่ากันไป ก็สุดท้ายฝากไว้ด้วยดีกว่า เสี่ยกรฝากผู้ใหญ่ใจดีไว้หน่อย
ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาที่ แอท ยูฟ่าคลับแปดแปด ตัวจริงที่นักลงทุนมั่นใจ
อ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยครับ
ฝากไว้ด้วยครับผม
แล้วเดี๋ยวมาเจอพวกเราได้ใหม่ครับ ที่ YouTube โคตรบอลกับ YouTube Ghost Gamble อ่า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ